WISE ออกบูธยิ่งใหญ่ในงานแสดงสินค้า TAPA สองพันยี่สิบห้า พร้อมอัปเดตเทรนด์นวัตกรรมดูแลรักษายานยนต์สุดล้ำ เปิดตัวรินนี่ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในรูปแบบ House Cleaning นายกิติรัตน์ คัชมหิต กรรมการผู้จัดการบริษัท Rich White Marketing จำกัด ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาและทำความสะอาดอุปกรณ์สำหรับรถยนต์และเครื่องจักรแบรนด์ไวรวมออกบูธในงานแสดงสินค้า TAPA สองพันยี่สิบห้า อัปเดตเทรนด์นวัตกรรมดูแลรักษาอุปกรณ์ยานยนต์ และเปิดตัวแผนธุรกิจใหม่ในแบบ House Cleaning อาทิอุปกรณ์และสินค้าทำความสะอาด เครื่องหนังเสื้อผ้า และเครื่องใช้ภายในงานบ้านทั้งหมด ภายใต้ชื่อรินนี่ พร้อมชวนนักแสดงสาวชื่อดังโบเบญจวรรณแขกรับเชิญสุดพิเศษ ร่วมชมนวัตกรรมเพื่อยานยนต์สุดล้ำ ภายในบริเวณบูธ WISE โซน อี สอง และ อี สี่ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพค่ะ
ผู้บริหารพูดถึงการเปิดตัวออกบูธวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับสำหรับการเปิดตัวของบูธ WISE Automotive Products ในวันนี้ในงาน TAPA สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เป็นไปได้อย่างดีเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในงานวันนี้ที่ได้ให้ความสนใจกับบูธของ WISE นะครับรวมถึงขอบคุณคุณโบด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับ WISE ในวันนี้ครับครับ
อย่างภายในบูธมีอะไรบ้างครับวันนี้ที่เรานำมาเสนอให้กับลูกค้า
ในบูธนะครับเรานำ Product มาทุกอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์และเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงรักษาเครื่องยนต์ต่างๆ Additive ทำให้เครื่องยนต์แข็งแรงนะครับหล่อลื่นมากขึ้นนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์นะครับที่เป็นสเปรย์โฟมทำความสะอาดห้องเครื่องและไล่หนูนะครับเพื่อเพื่อป้องกันหนูเข้ามากัดสายไฟครับแล้วก็มีอีก
อืม
Product ต่างๆเยอะเยอะแยะมากมายเรียนเชิญที่บูธนะครับครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมีอีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องทำความสะอาดในบ้าน
ครับ
เรนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปีนี้นะครับทางบริษัทเองนะครับก็จะแต่งตั้งอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อบริษัท Rinny Corporation ทำแบรนด์ชื่อว่า Rinny นะครับเป็นเกี่ยวกับ Cleansing Product นะครับตัวแรกที่เราจะ launch ออกมาก็คือตัว Magic Foam Cleaner นะครับเป็นสเปรย์อเนกประสงค์ทำความสะอาดเครื่องหนังนะครับชิ้นส่วนต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรืออะไรต่างๆทำให้ชิ้นส่วนที่สกปรกก็กลับมาสะอาดได้อย่างดีครับครับ
อืมอย่างโบเป็นคนขับรถเราให้ความสำคัญกับการดูแลภายในยังไงหรือว่าความผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรถยังไงบ้าง
โอ้ จริง ๆ แล้วเป็นคนที่ คือภายในรถอะ โบค่อนข้างรักษาความสะอาดอยู่แล้ว เพราะหนึ่งเราแพ้ฝุ่น
เนี่ย
เราก็จะต้องแบบ cleaning ตลอด แต่ว่าเราอาจจะไม่ชำนาญในการดูแลห้องเครื่อง หรือแบบอะไรที่มัน detail ที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นงานของผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่คือพอมาวันเนี้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันจริง ๆ มันง่ายมากเลย เพราะพี่ก็บอกว่า
อืม
มัน มันใช้งานม่าย ง่ายมาก อย่างเช่น เวลา อ่า ตัวที่ไล่น เอ่อ ไล่หนู ใช่ไหมคะ เราก็คือฉีดไว้ แล้วก็แบบหมักไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ล้าง
อ่า
เอ่อ ก็เช็ดออก อะไรเงี้ย โบรู้สึกว่ามัน มันสามารถ ผู้หญิงอะสามารถทำได้
อ่า
คือตอนนี้เราก็สามารถ depend on ตัวเองได้เต็มที่เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องแบบรอ
อ่า
เฮ้ย คุณผู้ชายคะกลับมาทำให้หน่อย
อ่า
ก็สามารถมี เอ่อ รถที่สะอาดได้
ก็คือตอบโจทย์ผู้หญิง working woman เลย
ใช่ค่ะ
ฉีดปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย
ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเข้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อรอให้เขาทำความสะอาด คือเราสามารถทำเองที่บ้านได้
อื อ่ะอยากให้พูดถึงเป้าหมายในอนาคตครับความคาดหวังสำหรับปีนี้เป็นไงบ้างกับแบรนด์เรา
ปีนี้นะครับสำหรับ WISE เองเราตั้งเป้าเติบโตค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าเดิม WISE เองเราอยู่ในธุรกิจ บี ทู บี นะครับคือค้าขายกับศูนย์บริการรถยนต์มาตรฐานเป็นหลักนะครับแต่ปีนี้เองเราจะออกมาสู่ Customer หรือ บี ทู ซี มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางการจำหน่ายทางออนไลน์นะครับ TikTok Shopee Lazada นะครับรวมถึงอาจจะเป็นช่องทางทาง On Shelf นะครับทางด้าน Retail นะครับก็ยังไงฝากติดตามผลิตภัณฑ์ WISE ด้วยนะครับ
ขอบคุณ